ตัวอย่างถัดไปนะครับ รอกตัวหนึ่ง ติดตั้งอยู่ที่ปลายท่าเรือซึ่งสูงกว่าระดับน้ำสิบสองฟุตดังรูปนะครับ กำลังลากเรือเข้าหาฝั่งด้วยความเร็วของเชือกสิบห้าฟุตต่อนาที ลากเรือเข้าหาฝั่งนะครับด้วยความเร็วของเชือก จงหาว่ามุมที่เชือกทำกับแนวระดับจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยความเร็วเท่าใด ขณะที่เชือกผูกเรือยาวยี่สิบฟุตจากรอกตัวนั้น ดูนะครับอ่าคราวนี้เขาให้ภาพมาเลยเนาะอันนี้ก็เป็นภาพของเรืออันนี้ก็อันนี้มองสภาพนี้เขาก็ให้ ให้เรืออยู่ห่างจากฝั่งเป็น x โอเคไหมอันนี้ก็ L L เป็นเชือกนี่คือเชือกอันนี้คือรอก L คือเชือกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้กำหนดตัวแปรมาให้ละ อ่านะครับผมก็เริ่มต้นโดยการหาเหมือนเดิมครับ อัตราที่โจทย์ให้ ที่หนึ่งนะครับ อัตราที่โจทย์ให้ก็คืออะไร ลากเรือเข้าหาฝั่งด้วยความเร็วเชือก ให้อะไรมาให้นะครับ ลากเรือ เข้าหาฝั่ง ด้วยความเร็วเชือก ด้วยความเร็วเชือกนะครับสิบห้าฟุต สิบห้านะครับสิบห้าฟุต ต่อนาที เขาให้หาเขาถาม เขาถามว่ามุมที่เชือกทำกับแนวระดับ มุม มุมนะครับ ที่เชือก ทำกับแนวระดับ มุมที่เชือกทำกับแนวระดับนะครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลง ความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่นะครับความเร็วเท่าไหร่นะครับขณะเชือก ขณะเชือกผูกเรือ ขณะเชือกผูกยาว ยี่สิบ ยี่สิบฟุต โอเคครับอันที่สองนะครับก็เริ่มต้นโดยการกำหนดตัวแปรนะครับผมก็ให้ t เป็นเวลา มีหน่วยเป็น โจทย์นี้มีหน่วยเป็นอะไรครับมีหน่วยเป็นนาที เป็นนาทีนะครับลากเรือเข้าหาฝั่งด้วยความเร็วเชือก แปลว่าอะไรเชือกเชือกผูกเรือนะครับ เชือกผูกเรือให้เป็นตัว L L เป็นนะครับความยาวเชือก ความยาวเชือกนะครับถัดไปนะครับ มุมนะครับเซตา เป็นมุม เป็นมุมนะครับ เป็นมุมที่เชือกทำกับแนวระดับ เป็นมุมเชือกนะครับ เป็นมุมเชือกทำกับแนวระดับ อ่ะ ดูสิ่งที่ให้ครับ เราให้ตัวแปรเรียบร้อยแล้ว L เป็นความยาวเชือก ลากเรือนะครับ ลากเรือเข้าหาฝั่ง แปลว่าอะไร แปลว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเวลาเราลาก ถูกไหม L นะครับ แปลว่าสิ่งที่ให้มาคือ ดี แอล ดี แอล นะครับ ดี แอล by ดี ที ดี แอล นะครับ by ดี ที จะเท่ากับ จะเท่ากับ สิบสอง แต่ สิบสอง ตัวนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ เวลาเราลากเข้าไปปุ๊บ L มันจะลดลง มันก็เลยติดลบ ลบ สิบสอง โอเคครับ มุมที่เชือกทำกับแนวระดับ สิ่งที่โจทย์ถาม มุมที่เชือก มุม โอเคครับ แปลว่ากำลังจะต้องการหา d theta by dt ในขณะที่เชือกผูกเรือมันยาว ยี่สิบ L ยาว ยี่สิบ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา อ่ะ ถัดไปครับ อันดับที่สาม เราต้องทำยังไง อันดับที่สาม เราต้องสร้างความสัมพันธ์ เราจะได้ความสัมพันธ์ ต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเซตากับ L ครับ เซตากับ L ครับ เรามาพิจารณาครับ เซตากับ L ภาพนี้นะครับ ขอภาพนี้ลงมาหน่อยนะครับ วันนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเซตา นี่เป็น L สิ่งที่รู้อีกก็คือว่าอะไร ลอกตัวหนึ่ง ลอกตัวหนึ่งนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว ผมเขียน สิบสอง ผิดเนาะ ลากเรือเข้าหาฝั่งนี่ครับ ลากเรือเข้าหาฝั่งด้วยความเร็ว สิบห้า นะครับ ไม่ใช่ สิบห้า ไม่ใช่ สิบสอง นะครับ เป็น สิบห้า นะครับ ลบ สิบห้า สิบสอง นี่มันคืออะไร มันคือลอกตัวหนึ่งติดตั้งที่ปลายท่าเรือสูงกว่าระดับน้ำ สิบสอง ฟุต ดังรูปครับ ก็ตัวนี้จะเป็น สิบสอง ครับ ผมหาระหว่าง L กับเซตา ผมก็ต้องมองไปที่อะไร มองไปที่ เอ่อ มองไปที่ตรีโกณมิติ มองไปที่ตรีโกณมิตินะครับ ไซน์ ไซน์เซตา ไซน์คือข้าม ข้ามฉาก ข้าม ข้าม เนี่ย ข้ามคือ สิบสอง ฉากคือ L เพราะนั้นผมเอาไซน์เซตา เห็นไหม โอเคไหม ไซน์ คอสคืออะไร คอส ข้ามฉาก อันนี้ก็เป็นชิดส่วนฉาก ชิดส่วนฉากนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือชิด ถามว่าชิด ชิดก็คือฝั่งนี้ แต่ว่ามันไม่มีตัวแปรเกี่ยวกับข้องกับตัวนี้มา ผมก็เลยไม่เอา โอเคนะ ผมก็เลยใช้ไซน์ โอเคนะครับ ก็จะได้ จะได้นะครับความสัมพันธ์นะครับ จะได้ความสัมพันธ์นะครับก็คือ sin เซตาจะเท่ากับ ข้ามข้ามคือเท่าไหร่ข้ามคือสิบสอง ฉากก็คือ L โอเคนะครับกระบวนการถัดไปครับ diff ครับ diff อันที่สี่ ก็จะได้ diff ครับ diff sin นะครับ diff sin ได้ cos เซตา d เซตา by dt diff sin ได้ cos ถัดไปครับ diff อีกฝั่งหนึ่งครับเอาสิบสองออกมานะครับมันคือการ diff L ยกกำลังลบหนึ่ง diff L ยกกำลังลบหนึ่งมันก็ได้เท่าไหร่เวลาเรา diff diff นะครับ L ยกกำลังลบหนึ่ง by dt มันก็เท่ากับลบหนึ่ง L ยกกำลังลบสอง แล้วก็ dl by dt โอเคไหม ก็ออกมาเป็นนะครับลบ ลบ ลบหนึ่ง L กำลังสอง คูณอยู่กับ dl by dt สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ d theta by dt ก็จะเท่ากับ สิบสอง คูณด้วยลบหนึ่งส่วนด้วย L กำลังสองแล้วก็คูณกับ dl by dt ย้าย cos มาก็เศษหนึ่งส่วน cos เซตา สิ่งที่เราจำเป็นต้องกระบวนการถัดไปเราต้องแทนค่าใช่ไหม dl by dt เรารู้ ก็คือโจทย์ L เรารู้เพราะว่าเรากำลังจะแทน L เป็นยี่สิบแต่ cos เซตา โอเคครับก็หา cos เซตา ดูนะครับก็หา cos เซตา ครับหา cos เซตา เมื่อ L มันเท่ากับยี่สิบ โอเคนะครับสภาพเราก็เป็นอย่างนี้ L เป็นยี่สิบนะ ภาพของเราก็ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ยี่สิบ นี่สิบสองปรากฏว่าใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาเท่ากับ square root ของอะไร square root ของ ยี่สิบกำลังสอง ลบด้วย สิบสองกำลังสอง ยี่สิบกำลังสองลบด้วยสิบสอง สี่ร้อยนะครับสี่ร้อย อ่า square root สี่ร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็มาเท่ากับ เท่ากับสองร้อยห้าสิบหก ซึ่งมันก็คือสิบหกนั่นเอง สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งนี้คือสิบหก ตัวนี้นะครับคือสิบหกนะครับสิบหก สิบหกนะครับเป็นยี่สิบอันนี้สิบสองไอ้ฝั่งนี้ก็สิบหก โอเคนะเพราะฉะนั้น cos theta เพราะฉะนั้น cos theta cos theta ถ้าข้ามฉากชิดฉากชิดชิดชิดก็เป็น สิบหก ส่วนยี่สิบซึ่งเท่ากับ สี่ส่วนห้า โอเคแล้วเท่ากับสี่ส่วนห้าเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ห้าครับ D theta by dt ในขณะที่ L มันเท่ากับ ยี่สิบ ก็เลยเท่ากับ สิบสอง คูณกับลบหนึ่งส่วนด้วย ยี่สิบ กำลังสอง dl ลบสิบห้า หนึ่งส่วน cos cos มันคือ สี่ส่วนห้า กับเศษเป็นส่วนก็คือ ห้าส่วนสี่ โอเคนะครับ ห้าส่วนสี่ ตัดกันให้เรียบร้อยครับ ตัดกันให้เรียบร้อย อ่า ตัดกันให้เรียบร้อยเนาะ ก็ได้เท่ากับตัวนี้นะครับ ยี่สิบ ตัวนี้ก็เหมือนกับ ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยลบทิ้ง ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบสอง ตัว มันก็ตัดตัวนี้ออกไป ตัดห้านะครับ ตัดห้าทิ้งนะครับ ตัดห้าทิ้ง นี่ก็เหลือ เหลือสี่ ถัดไปเอาห้ามาตัดตัวนี้อีก ก็เหลือลบสาม นี่ก็เหลือสี่ เอาสี่มาตัดตัวนี้อีกนะครับ ก็เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ ก็เหลือสาม สุดท้ายเหลืออะไรครับ เหลือแค่ เหลือแค่ตัวเลข ลบจะลบเป็นบวกเก้าส่วนด้วย เก้าส่วนสิบหกครับ เก้าส่วนสิบหกนะครับ เหลือเก้าส่วนสิบหก โอเคนะ ลบทิ้งนะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับ เก้าส่วนสิบหก ครับ ได้ตัวนี้ออกมา <coughs> ผมปรับแต่งตรงนี้ดีนิดนึงนะครับ ตัวนี้ทำมาเพื่อหา หา cos theta นะครับ ถามว่าทำไมต้องหา cos theta ด้วยก็เพราะว่านะครับเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ มันติดก็เราก็เลยต้องไปหาติดการแทนค่านะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ก็สรุปนะครับ ก็สรุป เพราะฉะนั้นมุมเพิ่มขึ้น มันเป็นบวกครับ ก็มุมเพิ่มขึ้นนะครับ มุมนะครับ เพิ่มขึ้น ด้วยอัตรานะครับ ด้วยอัตราเร็วนะครับ เก้าส่วนสิบหก มุมครับ มีหน่วยเป็นเรเดียน เรเดียนครับ ต่ออะไร ตัวนี้ก็ต่อ ต่อหน่วยเป็น หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นนาทีนะครับ นาทีก็แค่นั้น โอเคนะครับ ดูนะครับ กระบวนการที่เราทำคืออะไร ที่หนึ่งนะ เราหา เราได้มาแล้วครับ สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ ลากเรือเข้าหาฝั่ง สิ่งที่โจทย์ถามคือมุม แล้วเราก็ไปสร้างนะครับ เนี่ย เราก็ไปสร้างตัวแปร สิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถามมา โอเคครับ พอเราไปสร้างตัวแปรสิ่งที่โจทย์ให้สิ่งที่โจทย์ถามปุ๊บ มันก็ทำให้เราได้ว่า dl กับ d dl by dt กับ dl d theta by dt โอเคนะครับ ลักษณะนั้น สุดท้ายปุ๊บเรามาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอะไร ระหว่างตัวแปร สอง ตัวก็คือ theta กับ L โดยใช้ตรีโกณมิตินะครับโดยใช้ตรีโกณ อัตราส่วนตรีโกณนะครับ อัตราส่วนตรีโกณ สุดท้ายเราก็ diff มันออกมา diff มันออกมาปรากฏว่าอะไร ขั้นตอนที่สี่เนี่ยมันไปติด มันไปติด cos theta แล้วก็ไปหา cos theta มา โอเคนะก็แค่มันติดอะไรก็ไปหาตัวนั้น ท้ายก็พร้อมที่จะตอบก็แทนค่า แทนค่าปุ๊บก็จบเลย โอเคนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไร